นี้เราต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะนำเสนอด้วยความระมัดระวังครับจากกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงอิริยาบถของท่านครูบาบุญชุ่ม ซึ่งล่าสุดชัดเจนแล้วท่านอาพาธนะครับและในแถลงของศิษยานุศิษย์เนี่ยได้มีการเอ่ยถึงก่อนหน้านี้ที่ท่านเคยป่วยเป็นมาลาเรียขึ้นสมองด้วย แต่ว่าต้องย้อนไปถึงท่านครูบาบุญชุ่มก่อนนะครับ พระครูบาบุญชุ่มเนี่ยเป็นพระที่รู้จักกันในฐานะพระสงฆ์นักปฏิบัตินักพัฒนาคุณผู้ชมจะมีภาพจำของครูบาบุญชุ่มก็คือช่วงกรณีเหตุสมาชิกทีมหมูป่าอะคาเดมี่ 13 คน
ค่ะ
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จริงๆท่านเป็นที่เคารพนับถืออย่างมากครับ แล้วก็มีภาพนี้ซึ่งเป็นภาพจำหลังจากนั้นเนี่ย 29 เมษายนตั้งแต่ปี 62 ครูบาบุญชุ่มได้เข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานปิดวาจาเป็นเวลา 3 ปี 3 เดือน 3 วัน ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊สเมียนมานะครับ จนกระทั่ง เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมต้นเดือนที่ผ่านมารายการเราก็นำเสนอครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำครับ แล้วก็มีศิษยานุศิษย์ซึ่งเป็นคลื่นมหาชนเลยครับมารอต้อนรับที่หน้าถ้ำกันอย่างเนืองแน่น แล้วก็มีการนั่งบนราชรถที่ทางลูกศิษย์เนี่ยได้มีการเตรียมไว้ หลังจากที่ออกจากถ้ำ ท่านก็ได้แสดงธรรมโปรดญาติธรรมนะครับตามสถานที่ต่างๆในหลายเมืองของเมียนมา และนั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นครับว่ามีลูกศิษย์บางรายไปสังเกตเห็นว่าท่านเนี่ย มีอาการที่ต่างไปจากเดิมอิริยาบถต่างๆเปลี่ยนไปนะครับ ขออนุญาตไม่นำเสนอภาพอิริยาบถเหล่านั้นจริงๆมีการแชร์ภาพออกไปเยอะมากเลยทีเดียว ขอบรรยายเป็นบางส่วนครับเช่นมีอิริยาบถของการนั่งโยกบนอาสนะ หรือมีการแลบลิ้นระหว่างการแสดงพระธรรมเทศนา มีลักษณะของการ วิ่ง บางช่วงวิ่งไปกราบสามเณรอย่างนี้เป็นต้น ก็มีหลายคนโพสต์ข้อความลง Facebook ครับที่เป็นประเด็นก็อย่างเช่นคุณวันอยู่บำรุง คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยโพสต์สั้นๆแบบนี้ ครูบาบุญชุ่มแล้วก็ใส่เป็นอีโมติคอนครุ่นคิดอย่างที่เห็นในภาพ ทัวร์ลงทันทีนะครับความเห็นแตกต่างกันไป หลายคนก็จะเป็นห่วงครูบาบุญชุ่มว่าเอ๊ะท่านอาพาธหรือเปล่าหรือยังไงทำไมคุณวันถึงมาโพสต์แบบนี้ ล่าสุดเนี่ยคุณวันก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับก็บอกว่าโพสต์เพียงชื่อท่านเฉยๆเท่านั้น รวมไปถึงมีความคิดเห็นจากอาจารย์จตุรงค์จงอาสาซึ่งเป็นนักวิชาการพระพุทธศาสนา อาจารย์จตุรงค์เนี่ยตั้งคำถามไปถึงลูกศิษย์เลยและเป็นการแสดงความคิดเห็นที่หลายคนบอกโอ้โห จัดเต็มสุดโต่ง ถ้าป่วยก็เอาไปรักษาไม่ใช่เอาไปแห่หากินอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือพุ่งไปที่ลูกศิษย์
ค่ะ
ทันที และล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่าย 3ที่ผ่านมาชัดเจนแล้วครับ Facebook ของมูลนิธิดอยเวียงแก้ว ได้มีการโพสต์ประกาศว่า ตามที่ครูบาบุญชุ่มได้เข้าปฏิบัติธรรมณถ้ำเมืองแก๊สตั้งแต่ 29 เมษายน 62 จนถึง 31 กรกฎาคม 65 นั้น หลังออกจากถ้ำ ก่อนที่จะได้รับการตรวจธาตุขันธ์ทุกระบบจากคณะแพทย์ ท่านได้เริ่มปฏิบัติศาสนกิจโดยทันทีและต่อเนื่องทุกวันทั้งในเมืองแก๊สและการเดินทางไปแสดงธรรมต่างๆตามหัวเมืองอย่างน้อย 11 เมือง ไม่นับรวมชุมชนน้อยใหญ่ที่อยู่ระหว่างทางผ่าน รวมทั้งได้มีพิธียกฉัตรเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชณที่ตั้งเมืองหางเดิม ซึ่งก็เป็นสถานที่สวรรคต จนกระทั่งเดินทางถึงวัดพระธาตุดอนเรืองอำเภอเมืองพงจังหวัดท่าขี้เหล็ก ช่วงเวลาดึกของวันที่ 8 สิงหาคมรุ่งขึ้นเช้าของวันที่ 9 สิงหา ครูบาบุญชุ่มปรากฏอาการอาพาธขึ้น ศิษยานุศิษย์จึงขอนิมนต์ท่านเข้ารับการตรวจและรักษาธาตุขันธ์ โดยเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านทางพรมแดนแม่สายและโดยสารเครื่องบินเช่าเหมาลำไปถึงที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อประมาณช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา ซึ่งในอดีตท่านเคยอาพาธด้วยโรคมาลาเรียขึ้นสมองมาก่อน รายละเอียดเพิ่มเติมทางมูลนิธิดอยเวียงแก้วจะประกาศให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะ จากนั้นอีก 15 นาทีในเพจ Facebook ก็ได้มีการโพสต์คติธรรมเกี่ยวกับการให้ระวังความคิดและคำพูดครับ รวมไปถึงคติสอนใจที่สรุปได้ว่า สิ่งที่เราได้รับรู้มา อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ก็อาจจะเป็นด้วยเนื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเอง ชัดเจนแล้วจริงๆเนี่ยข่าวลือออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเอ๊ะท่านเข้าโรงพยาบาลท่านเข้ามาฝั่งไทยยังไงแต่ก็มาชัดช่วงบ่ายวันนี้ ทีนี้มันจะมีประเด็นเรื่องมาลาเรียขึ้นสมองครับ ดร.นายแพทย์สันม่วงน้อยเจริญอายุรแพทย์และรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนของมหาวิทยาลัยมหิดลได้อธิบายไว้นะครับว่า มาลาเรียขึ้นสมองเนี่ยคือเกิดจากเชื้อมาลาเรียชนิดรุนแรง ส่วนใหญ่มักเกิดจากยุงก้นปล่องในแถบชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมากัมพูชาลาวและภาคใต้ แม้หายเป็นปกติแล้วในอดีต หากกลับเข้าไปอยู่ในป่าในสภาพแวดล้อมที่มียุงก้นปล่องกัดอีก ก็อาจจะกลับมาเกิดภาวะของโรคซ้ำได้ครับ
การมาลาเรียขึ้นสมองนะครับจริงๆก็เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการนะครับก็จะเป็นหลักๆก็คงมีการเปลี่ยนแปลงทางการรู้สึกตัวครับก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ ความรู้สึกตัวที่เปลี่ยนไป ซึมลงหรือบางคนพูดจาสับสนพูดผิดปกติหรือบางคนอาจจะเรียกไม่รู้สึกตัวบางคนก็มีอาการชักเกร็งขึ้นมาได้ครับใช่ครับก็คือเป็นมาก่อนในอดีตรักษาหายแล้วกลับเข้าไปพื้นที่เสี่ยงใหม่มีโอกาสเป็นใหม่ได้ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการข้ามผ่านแดนครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ก็ชัดเจนแล้วครับโดยผู้บังคับกรมทหารม้าที่3กองกำลังผาเมืองในฐานะประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา TBC พันเอกสุดเขตศรีนินทิน ท่านบอกว่าคณะลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มเนี่ยได้ประสานผ่านทาง TBC เมียนมาเพื่อนำพระครูบาบุญชุ่มไปทำการรักษาที่เชียงราย การข้ามแดนก็เป็นไปตามเกณฑ์ของ TBC เนื่องจากเป็นผู้ป่วยต้องรักษาอย่างเร่งด่วน แล้วทางครูบาบุญชุ่มก็มีสัญชาติไทยจึงสามารถร้องขอเพื่อข้ามพรมแดนมาได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็บทสรุปก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านหายจากอาการ